ไหน เอาขาด้วยดับดับดื้อใช่ไหม โอ้โหเข้าเกียร์เลยเหมือนพ่อเลยอ่ะเหยียบคลัตช์ด้วยเหรอ เอาไม่มองหน้าพ่อเหรอ
จะไปห้องโรงแรมเห็นไหมเนี่ย
เอาลงเหรอคะระวังระวังหล่น
แต่เราไม่ได้พักที่นี่ เพราะว่าที่นี่อะค่ะ มันสวยก่อนเลย
เอาเร็วลงมาเดี๋ยวพ่อรับให้ อืม มองหน้าอุ้ยตดเหรอ
ไม่ตด น้ำน้ำไม่รู้สวยว่าเขาก็ไม่ได้ข้างบนไหม
อะไรนะ
ไม่ได้ข้างบนไหม
เขาไม่ให้ขึ้น
หมายความว่า
ก็เป็นบ้านคนอ่ะ ใช่
เขาไม่ถ่ายข้างบน
เขาไม่ให้ขึ้นสระนี่ไงมาดูตรงนี้ก็ได้มาดูตรงนี้ร่มๆเร็ว
เขา ไม่ถ่ายข้างบนนะคะ
นี่ไงมาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อน
เขา เขา เขาไม่ถ่าย
เขาไม่ให้ขึ้นนี่ไง
ข้างบนอ่ะ
ดูนี่สิ
เขาหาถ่ายข้างบนอ่ะ
อ่านี่ไง นี่มาดูตัวนี้สิ นี่วิมีกบด้วยอบอบอันนี้มายืนเร็วมายืนเร็วมายืนตรงกบเร็ว หันหน้ามา เขาไม่ให้เข้าลูกมีคนอยู่
เนาะ
นี่มันเป็นห้องนอน